โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน
เตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
อ่ะคุณครูขอชื่นชมนะคะ เด็กหญิงภพพรภูมิเรศแล้วก็ผู้ปกครองนะคะที่ช่วยดูแลลูกหลานอย่างเป็นอย่างดีนะคะเห็นไหมคะผลออกมา เด็กเขาก็จะทำได้นะคะมีความกล้าที่จะทำกล้าที่จะเอ่อเขียนนะคะจนเขียนได้เป็นคำและเก่งมากค่ะเก่งมากนะคะคุณครูชื่นชมนะคะคุณครูก็ขอเชิญชวนผู้ปกครองทุกท่านนะคะช่วยการดูแลบุตรหลานของท่านคุณครูช่วยอย่างเต็มที่ค่ะแต่ขอให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะเพราะว่าเราจะได้ ส่งเด็กไปป หนึ่งนะคะ พร้อมกันในทางที่ดีนะคะคุณครูเข้าใจว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมันทำให้เด็กติดโทรศัพท์นะคะเพราะฉะนั้นเวลาช่วงนี้เวลามาโรงเรียนเนี่ยก็งดเล่นโทรศัพท์นะคะหรือว่าทำข้อตกลงกันระหว่างผู้ปกครองแล้วก็เด็กนะคะในการเล่นโทรศัพท์ให้รู้จักแบ่งเวลาแล้วก็ เน้นเรียนเน้นเขียนเน้นอ่านเน้นการเล่นอย่างเรียนรู้นะคะค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะมากๆเลยที่ดูแลบุตรหลานของท่านได้ดีมากเลยค่ะเยี่ยมมากค่ะ Good morning student.
Good morning, teacher.
Okay, very good. อ่าวันนี้อ่านบทที่ห้านะคะลูกพร้อมๆกันหนึ่งสองสาม
บทที่ห้า วันมายุ ไม้เอกไม้โท ไม้ตีไม้จัตวา กอ อากา ไม้เอกกากอ อากาไม้โทกา กอ อากาไม้ตีกา กอ อากาไม้ตัดตะวากา กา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  กา กออากา กออากาไม้เอกกากออากาไม้โทกากออากาไม้ตีกากออากาไม้ตัดตะวากา กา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  กา กออากากออากาไม้เอกปากออากาไม้โทป้ากออากาไม้ตีปากออากาไม้ตัดตะวาขา ปา ปา ป้า ปา ขา ปออูปูปออูปูไม้เอกปู ปออูปูไม้โทปู ปออูปูไม้ตีปู ปออูปูไม้ตัดตะวาปู ปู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 ดออูดูรออูดูไม้เอกดูรออูดูไม้โทดูรออูดูไม้ตีดูรออูดูไม้ตัดตะวาดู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 ดออีดีดออีดีไม้เอกดีดออีดีไม้โทดีดออีดีไม้ตีดีดออีดีไม้ตัดตะวาดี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 ตออีตีตออีตีไม้เอกตีตออีตีไม้โทตีตออีตีไม้ตีตีตออีตีไม้ตัดตะวาตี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 
อ่า very good นะคะ เด็กๆทุกคนอ่านสารบัญหน้าที่เท่าไหร่ได้แล้วเนี่ย อันเนี้ยสารบัญหน้าที่เท่าไหร่ลูก สารบัญหน้าที่เท่าไหร่
ห้า
บทที่ห้าสารบัญหน้าที่เท่าไหร่ดูสารบัญสิคะหน้าที่เท่าไหร่คะ
บทที่ห้า
สารบัญสารบัญ
บทที่
สารบัญหน้าที่ หน้าที่เท่าไหร่คะ
ห้า ห้า
หน้าที่เท่าไหร่
ห้า ห้าสี่สาม
สิบสามเก่งมากปรบมือให้พบพรหน่อย นะคะ สังเกตสารบัญดูตัวเลขด้วยนะคะว่าเป็นสารบัญหน้าที่เท่าไหร่อ่ะเปิดสารบัญหน้าที่สิบสี่ค่ะ
ดูสิสี่
ชี้สารบัญหน้าที่สิบสี่ไว้ค่ะ ชี้สารบัญหน้าหน้าที่สิบสี่ไว้ค่ะมีเลขอะไรบ้างคะสิบสี่
หนึ่งสี่
อ่าหนึ่งกับสี่ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขอาราบิกหรือตัวเลขไทยคะ
เลขไทย
อ่าเลขไทยเก่งมากค่ะนะคะเป็นตัวเลขไทยนะคะ
ถ้าอาราบิกก็จะเป็น
อ่า
หนึ่งกับสี่อาราบิก
อ่าเก่งมากค่ะอ่าต่อไปเริ่มอ่านเลยค่ะสารบัญหน้าที่สิบสี่เริ่มค่ะ Again สารบัญหน้าที่สิบสี่ again
พออาพา พออาพาไม้เอกห้า พออาพาไม้โทพา พาพาพา พออาพา พออาพาไม้เอกห้า พออาพาไม้โทพา พออาทา พออาทาไม้เอกห้า พออาทาไม้โททา โวอาวาไม้เอกว่า ยออายาไม้เอกยานออานาไม้โทนา มออามาไม้โทมา ทออาชาไม้โทชา ฟออาฟาไม้โทฟ้า
อ่ะเก่งมากค่ะสารบัญหน้าที่สิบสี่ผ่านไปต่อไปสารบัญหน้าที่เท่าไหร่คะ ไหนชี้สารบัญก่อนลูกสารบัญหน้าที่เท่าไหร่คะ
สิบ
สิบห้า สิบห้ามีเลขอะไรบ้างคะ
มีเลขหนึ่งไทยมีเลขห้าไทย
อ่ามีเลขหนึ่งไทยกับห้าไทยแต่ถ้าเป็นเลขอาราบิกได้ไหมสารบัญเป็นเลขอาราบิกได้ไหม ได้ไหมคะ
ได้
ได้ค่ะเหมือนกันนะคะแล้วแต่หนังสือว่าเขาจะพิมพ์เลขอ่าอาราบิกหรือว่าเลขไทยนะคะอ้าวเริ่มเลย สารบัญหน้าที่สิบห้าเริ่มเลยค่ะหนึ่งสองสาม
หออาขา หออาขาไม้เอกค่ะ หออาขาไม้โทค่ะ ขา ห้า
ขาขาข้า อ่ะอันนี้ยังไม่ค่อยคล่องไม่เป็นไรลูกนะคะที่ผ่านมาเด็กๆทุกคนก็พยายามอ่านได้ดีขึ้นหลายคนนะคะคุณครูก็ชื่นชมปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะคุณครูชื่นชมนะคะ หลายๆคนไปทำการบ้านมาดีมากนะคะไปอ่านมาจนคล่องแล้วนะคะอ่ะต่อไปเดี๋ยววันนี้คุณครูสอนหน้าที่สิบห้านะคะ ต่อไปสารบัญหน้าที่สิบห้านะคะเด็กๆนิ้วชี้มือขวาพร้อม นิ้วชี้มือขวาพร้อม อ้าวเริ่มเลยค่ะหนึ่งสองสาม
หออาขา หออาขา หาเอกหา หออาขา หาโทข้า หออาขา หออาขา หาเอกหา หออาผา หาโทผ้า หออาฝา ฝออาฝา ฝาเอกฝา ฝออาฝา ฝาโทฟ้า หออาหา หออาหา หาเอกหา หออาหา หาโทห้า
อ่ะตอนนี้เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าขาก่อนขาก็คืออวัยวะภายนอกหรือภายในคะ
ภายใน
ภายอะไรคะ
ภายนอก
ภายนอกที่มันมองเห็นคุณครูเราเรียนหน่วยอวัยวะร่างกายของเราไปแล้วนะ สิ่งที่เรามองเห็นภายนอกได้นั่นคืออวัยวะภาย
นอก
นอกและก็สิ่งที่เรามองไม่เห็นที่อยู่ข้างในเราร่างกายเราเขาเรียกอวัยวะภาย
ภายใน
อ่ะอย่างละอย่างเช่นหัวใจเนี่ยภายนอกหรือภายใน
ภายใน
ภายในเส้นเลือดภายนอกหรือภายใน
ภายใน
ภายใน อ่ากระเพาะอาหารภายนอกหรือภายใน
ภายใน
ภายในครับภายในค่ะด้วยลูกนะลูกนะ
ภายในค่ะภายในค่ะ
อ่ะต่อไปหูอวัยวะภายนอกหรือภายใน
ภายนอก
ภายนอกมันมองเห็นไหมคะ
เห็น
เห็นค่ะลูกลูกตานี่ภายนอกหรือภายใน
ภายในค่ะ
ฮะ
ภายนอกค่ะ
อ่าภายในภายนอกก็ได้มันอยู่ข้างในลูกใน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 หนังตาของเราเนี่ยใช่ไหมแต่มันก็สามารถมองเห็นได้ไหมคะได้นะคะอ่าจมูกอวัยวะภายภายนอกหรือภายใน
ภายนอก
ภายนอกนะคะ เอ่อเส้นผม อวัยวะภายนอกหรือภายใน
ภายนอก
ภายนอก แขนอวัยวะภายนอกหรือภายใน
ภายนอก
อ่ะโอเคเข้าใจตามนี้นะลูกนะต่อไปข่าอ่ะคุณครูสอนว่าข่าเอาไปทำอะไรคะ
ค่ะไปทำส้มตำ
ต้มยำต้มยำต้มยำลูกใส่ต้มยำไงใช่ไหมใส่ต้มยำอ่ะเห็นไหม
ส้มตำ ใช่ค่ะ หรือว่าส้มตำที่ซื้อที่ซื้อต้มยำ
คุณหญิงชุมคุณหญิงชุมเอาอีกแล้วค่ะ
ที่ซื้อ
คุณหญิงชุม
รู้ยัง
คุณครูบอกว่าเวลาเรียนทำไมคะ
อย่านอกเรื่อง
อย่าเล่น
อย่านอกเรื่องให้ตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจทำในสิ่งที่คุณครูกำลังสอนนะคะอ่ะ
ไม่ใช่ปลาปลาร้อน
อ่านั่นน่ะสิอ่ะต่อไปข่าก็คือเอาไว้ต้มยำเป็นพืชที่อยู่ใต้ดินนะคะต่อไป ข่าข่าคืออะไร ข่าคืออะไร ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าแผ่นดิน
ใช่ไหม ข้าพเจ้าชื่อเด็กชายกัญชัยอ่าข้าแผ่นดินเออเก่งมาก
แผ่นดิน
อย่างเงี้ยนะคะอ่ะต่อไปผออาผาผาคืออะไรคะ
ผาคือหน้าผา
หน้าผานั่นเองหน้าผานี่เป็นหินหรือว่าเป็นอะไร
หน้าผา หิน
เป็นหินสามารถเป็นดินได้ไหม
เป็นหิน ไม่ได้
หน้าผาดินได้ไหม
ได้
ได้เหมือนกันนะคะหน้าผาเป็นดินเหมือนกัน
ที่ ที่หน้าผามันมีที่ตกปลาด้วย
อ่าอันตรายไหมหน้าผาเนี่ย
อันตราย
อันตรายค่ะนะคะต่อไปผ่าคำว่าผ่า
ผ่าผลไม้
อ่าผ่าผลไม้ผ่าแตงโม
ผ่าส้ม
ผ่า เออผ่าส้ม
ผ่ากล้วย
ผ่าตัดผ่าตัด
ผ่ากล้วย
ผ่าตัดเนี่ยมันเกิดมันมันมันใครเป็นคนผ่าผ่าตัดเนี่ย
หมอ
แล้วผ่าเองได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องให้ใครผ่าคะ
คุณหมอ
คุณหมอเก่งมากค่ะลูกอ่าต่อไปผ้า
ผ้า
คำว่าผ้า
ผ้าห่ม
ผ้าคืออะไร
ผ้าห่ม
ผ้าห่มเสื้อผ้าได้ไหมคะ
ไม่ได้
ได้สิเสื้อผ้าไงเสื้อผ้าไงคำว่าผ้าก็คือผ้าผ้าที่เรานุ่งห่มได้นะคะผ้าผ้าคีริ้วยังได้เลยใช่เปล่ามันคือผ้านะคะอ่ะต่อไปฝออาฝาฝาอะไรเอ่ย
ผ้าห่ม ฝาหม้อ
ฝาหม้อฝาอะไรอีก ฝาอะไรอีก
ฝากระทะ
ฝากระทะอ่ะฝาอะไรอีก
ฝาโอ่ง
ฝาโอ่งโอ้เก่งมากฝาอะไรอีก
ฝา
ฝา ฝาอะไรคะ
ฝาพัดลม
ฝาพัดลมอ่ะเก่งมากฝาอะไรอีกลูก ใครที่ไม่ค่อยตอบตอบมั้งนะ ใครที่ไม่ค่อยตอบตอบมั้งนะเห็นตอบอยู่ไม่กี่คนเนี่ย เอาฝาอะไรอีกคะ
ฝาหม้อที่เรียน ฝาหม้อที่เรียน
อ่ะเดี๋ยวก็ฝาหม้อที่บ้านเดี๋ยวก็ฝาหม้อที่โรงเรียนอันนี้
ใช่
คุณครูจะบอกว่า ฝาอะไรที่เอาไว้คุมอาหารอ่ากันแมลงวันฝาอะไร
อืม
ฝาอะไรใครรู้บ้าง
ฝาชี
เก่งมากฝาชีมีฝาชีแล้วมีฝาพระไหมกันชัย
ชี ฝาพระ
ไม่มีเนาะอ่ะต่อไป อ่าฝ้าฝ้าคืออะไรคะ
ฟ้าร้องอ่ะ
ฝ้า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 คืออะไร
ก็ หลังคา
ฝ้าคืออะไร
หลังคาหรือเปล่า
สิ่งที่เกิดขึ้น เวลาเราตากแดดเวลาเราสูงอายุอ่ะมีอายุมากขึ้นเนี่ยเวลาเราตากแดดมากๆเราจะเกิดฝ้า ฝ้าที่หน้าเป็นด่างๆดวงๆเห็นไหม
เห็น
ใช่ไหม
ดวงดวง
อ่ะชุ่มรู้จักฝ้าไหมคะ ไหนฝ้าเป็นยังไงเดี๋ยวบอกสิ
เป็นแบบจุดจุด
มาวินไม่เอาลูกมาวินต้องให้เพื่อนตั้งใจเรียนนะเพื่อนก็ยังไม่ค่อยสนใจเรียนอยู่เราก็ต้องตั้งใจเรียนด้วยลูก
จุดจุดกลมกลม
นะคะ
จุดไม่ได้
รักคุณครูเปล่ามาวินรักคุณครูหรือเปล่าลูก
แล้วดิ
รักสิก็ต้องตั้งใจเรียนนะละนะคะอ่าไม่ชวนเพื่อนคุยด้วยนะคะอ่า
เมื่อกี้ผม มันก็หลัก
มีอะไรมีอะไรฝ้ามีอะไรฝ้าคือ
หลังคา
มันโดนแดดมากๆหน้าเราก็จะเป็นฝ้าใช่ไหมสังเกตไหมเวลาผู้ใหญ่อ่ะบางคนจะเป็นหน้าด่างๆดวงๆแดงๆที่ที่แก้มอ่ะ
หรือว่าดำๆก็ได้นะ
อ่าดำๆก็ได้ใช่เยเมืองมีฝ้าหรือยังกันชัย
อย่าง
ดังอีกเหรอโอ้โห
เอ้ยมีแล้ว
เหรออ่ะต่อไป คำว่าฝ่าฝ่าอะไรคะ
ฟ้าร้อง
ฝ่าฝ่า
ฝ่า
ฝ่าอะไร
ฝ่าฟ้า
ฝ่ามือ
ฝ่ามือเนี่ย
ฝ่ามือไหนฝ่ามือไหนทุกคนชูฝ่ามือสิฝ่ามือของเราเอาไว้ทำอะไรประโยชน์ของฝ่ามือ
เอาไว้จับของ
เอาไว้จับของ
จับของนา
เอาไว้จับของได้ใช่ไหม
หรือว่าหรือว่าเอาไว้ ตัดข้าวก็นะ
ได้ได้อ่ะต่อไปคำว่าหา หออาหารนี่มันคืออะไรคะ
หาของเล่น
หาของเล่นโอ้โหชีวิตมีแต่ของเล่นทำไมไม่คิดจะหาหนังสือเรียนมาอ่านบ้างล่ะคะ อ่ะ
ที่บ้านทำไม่มี
อ้าวต่อไปหาอะไรได้อีกคะ
หา
หาไม้เรียวมาจัดการเด็กดื้อดีไหมดีไหมคะ ไม่ดีค่ะอ้าวต่อไป
ดีค่ะ
หาหาคืออะไรคุณครูอธิบายแล้วหาคืออะไร
หาคือ
หาคืออะไร
ฟ้าร้อง
ฮะ
หาใหญ่
หาใหญ่คือ
หาใหญ่
อะไรอะอะไรหา
ฝนตก
เออฝนตกหาใหญ่แสดงว่ามันตกมากหรือตกน้อย
ตก
ตกมาก
มาก ตกมาก
ฝนตกหาใหญ่นะคะ
ฝนตก
อ่ะต่อไปอีกคำหนึ่งสุดท้ายแล้วคำว่า
เอ็ม
คำว่าอะไรคะ ห้า
ห้า
ห้านี่ใช้วรรณยุกต์ไม้อะไร
อ่าไม้ถู
อ่าเก่งมากเก่งมากไม้โทนะคะห้าใช้วรรณยุกต์ไม้โท และ ห้านี่คือไหนทำจำนวนห้าให้คุณครูดูซิ ไหนทำให้จำนวนห้าให้คุณครูดูซิอ้าวนับด้วยนิ้วมีอ่ะ หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะแล้วเดี๋ยวลองทำหัตถคณิต ห้ามันจะเป็นยังไงอ่ะหัตถคณิตหัตถคณิตพร้อม
ห้า
หัตถคณิตพร้อม หัตถคณิตพร้อม อ้าวหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช่ไหม อ่าใครทำถูกห้าหัตถคณิตทำยังไงคะ อ่าอ่าตบมือให้ท่อหน่อยมีท่อทำถูกนะคะเห็นไหมดูห้าหัตถคณิตของท่อนะคะเก่งมากเอาใหม่นับใหม่ เอาใหม่หัตถคณิตพร้อม หัตถคณิตพร้อม หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่ สี่ก่อนสี่ลูกสี่พระพรสี่ สี่ห้า เออห้าม้วนมือกลายเป็นนิ้วโป้งสุดยอดประมือตัวเองหน่อย อ่าอันนี้นะคะคุณครูก็สอนให้เด็กรู้จักช่วยเหลือตัวเองนะคะ เทอมที่แล้วปีที่แล้วคุณครูก็จะช่วยจัดการให้ยกให้กางให้นะคะเทอมนี้คุณครูก็ให้เด็กๆเนี่ยเขารู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็กางโต๊ะเองนะคะบางคนก็มีน้ำใจสังเกตได้เลยนะคะว่าเด็กๆทุกคนเนี่ย มีพฤติกรรมการช่วยเหลือยังไงนะคะ เอาตั้งให้มันตรงลูกแถวเดียวเลยลูกเอ้ย แถวเดียวเลยค่ะ การฝึกเด็กให้ช่วยเหลือตัวเองนะคะเด็กๆเขาก็จะสามารถทำได้แล้วก็ภูมิใจในตัวเองนะคะเมื่อเด็กๆทำได้แล้วผู้ปกครองก็ควรจะชมเด็กๆด้วยนะคะว่าเก่งจังเลยนะคะเพราะเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่เด็กๆได้ทำนะคะ เห็นไหมคะทุกคนก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะคะ บางคนกางเสร็จแล้วบางคนก็มาช่วยเพื่อนมาช่วยน้องนะคะ